อัปเดตสต็อกรถหน้าร้านกับน้องแป๊บวันนี้ จองเพียง 999 บาทรับไปเลยคูปองส่วนลดมูลค่ากว่า 5,000 บาททั้งร้าน เดี๋ยวมาชมคันแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครที่กำลังมองหากระบวนรถตู้น้องแป๊บมีให้ทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เดี๋ยวมาชมคันแรกคันนี้ก็จะเป็น Toyota Commuter เป็นเครื่อง 3.0 ปี 2017 ที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ใช้งานได้ง่ายเพียงราคาอยู่ที่ 759,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวมาชมสภาพภายในกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวมาชมภายในคันนี้นะคะก็จะเป็นเบาะหนังเป็น 3 ตอน เดี๋ยวตามมาชมรถตู้อีกคันหนึ่งนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาเกียร์ธรรมดานะคะ เดิมๆจากโรงงานแป๊บแนะนำเป็นคันนี้ราคาพิเศษเพียง 79,000 บาทเท่านั้นกับ Toyota Commuter เครื่อง 3.0 เดี๋ยวตามมาชมสภาพภายในกันเลยนะคะ สำหรับภายนี้ภายในก็จะเป็นเบาะผ้าเป็น 4 ตอนเดิมๆจากโรงงานกันเลยค่ะ หรือใครที่อยากจะได้ปีใหม่กว่านั้นเป็น Toyota Commuter เครื่อง 3,000 คันนี้เป็นเบาะหนัง เดี๋ยวตามมาแป๊บมาชมกันเลยนะคะ สภาพภายในเป็นเบาะหนัง 3 ตอนราคาอยู่เพียง 739,000 บาทเท่านั้น สำหรับลูกค้าที่อยากจะได้รถตู้นะคะ เป็นเบาะสุดยอดของ VIP VIP ไปเลย คันนี้นะแป๊บมี Toyota Commuter เป็นเครื่อง 3,000 เดี๋ยวตามมาชมสภาพภายในกันเลย คันนี้ราคาพิเศษมากๆนะคะ ราคาอยู่เพียง 79,000 บาทเท่านั้นเป็นปี 2017 เดี๋ยวอย่ารอช้าไปดูภายในกันเลยจ้า นี่เลยนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะหนัง VIP 3 ตอน เดี๋ยวตามมาชมขบวนรถ Toyota Fortuner เป็นเครื่อง 2.4V ปี 2016 ราคาเริ่มต้นอยู่เพียง 859,000 บาทเท่านั้น ใครที่อยากได้รถครอบครัวคุณภาพเกรด A รับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสภาพสวย รีบมาเลยนะคะ เดี๋ยวตามมาชมภายในกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวมาชมนะคะ ห้องผู้โดยสารภายในสำหรับเบาะคนขับและเบาะคนนั่งข้างนะคะ เบาะก็เป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะ เป็นเบาะหนังสวยงามไม่มีรอยเหี่ยวย่นหรือว่ารอยฉีกขาดแต่อย่างใดสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลกว้างขวางมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูฝาท้ายด้านหลังนะคะ เพียงใช้นิ้วสัมผัสก็สามารถเปิดประตูได้เลยนะคะ ภายในก็จะกว้างขวางนะคะ เบาะแถวที่ 3 ด้านหลังก็สามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยได้มากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่ชอบเดินทางนะคะ นอกจากรถครอบครัวนะแป๊บยังมีในส่วนของรถกระบะรุ่นท็อปกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Revo Double Cab เป็นตัว 4 Wheel ด้วยที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้คันนี้เป็นเครื่อง 2.8G Plus ปี 2017 ราคาเปิดมาที่ 819,000 บาทเท่านั้น หรือลูกค้าคนใดที่อยากจะได้รถกระบะ 4 ประตูคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เดี๋ยวแป๊บมาบอกสเปค Toyota Revo Double Cab 4 Wheel 4x4 คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เป็นเครื่อง 2.8G Plus ปี 2017 ราคาถูกสุดๆ อยู่เพียง 749,000 บาทเท่านั้น ขยับไซส์มาชมในส่วนของ Toyota Revo Cab 4 Wheel กันบ้างนะคะ คันนี้เป็น Toyota Revo Smart Cab 2.4 E Plus ปี 2017 ราคาอยู่เพียง 598,000 บาท เป็นเกียร์ธรรมดา 4 Wheel แล้วยังไม่หมดนะคะสำหรับรถกระบะ 4 ประตู น้องแป๊บยังมี Toyota Revo Double Cab เป็นเครื่อง 2.4 E Plus ปี 2018 ปีใหม่ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเป็น 4 ประตู 4 Wheel นะคะ ราคาอยู่เพียง 689,000 บาทเท่านั้น รถเข้ามาสดๆ ร้อนๆ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหา 4 ประตูตัวยกสูงน้องแป๊บก็มีมาให้ อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆ ร้อนจริง ๆ ด้วยนะคะโอ้โห คันนี้เป็น Toyota Revo Double Cab นะคะ เป็นเครื่อง 2.4 E Plus เป็นเกียร์ธรรมดา คันนี้เป็นตัว Prerunner ยกสูง ปี 2017 ราคาถูกมากๆเลยนะคะ ราคาอยู่เพียง 589,000 บาทเท่านั้น มาพบกับกระบะสายเก๋าเราก็มีกับเครื่อง 3,000 4 Wheel เกียร์ออโต้คันนี้เก๋าสุดๆ ปี 2011 ราคาอยู่เพียง 559,000 บาทเท่านั้น แต่งพร้อมซิ่งวิ่งไปเลยจ้า ยกขบวนรถซีดานหรูอย่าง Toyota Altis มากกว่า 10 คัน กับเครื่อง 1.6G มีทั้งปี 2016 ปี 2017 โฉมหน้า Minor Change กับราคาเริ่มต้นอยู่เพียง 429,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวตามมาชมคันแรกกันเลยนะคะสำหรับ Toyota Altis เป็นเครื่อง 1.6G คันนี้เป็นตัวท็อปเป็นสีดำเป็นสีหายาก ที่สำคัญเป็นปี 2017 มาพร้อมกับ push start เกียร์ออโต้คันนี้ราคาอยู่เพียง 469,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวตามน้องแป๊บมาชมอีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้ก็เป็น Toyota Altis ที่สำคัญเป็นสีขาวนวลผ่องสวยงามมากๆเลย คันนี้จะเป็นเครื่อง 1.6G ตัวท็อปเช่นเดียวกัน โฉมหน้าปี 2017 นะคะ เพราะคันนี้มันจดปลายปีแล้วนะคะ ออปชั่นภายในทั้งหมดก็จะเป็นรุ่นปี 2017 คันนี้ราคาอยู่เพียง 489,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวตามน้องแป๊บมาชมสีใหม่เลยนะคะ เป็นสี Grey Metallic ที่หายากสุดๆ เช่นเดียวกัน คันนี้เป็นโฉมหน้าปี 2016 เป็นเครื่อง 1.6G กับราคาพิเศษสุดๆ อยู่เพียง 429,000 บาทเท่านั้นสำหรับรถ Altis น้องแป๊บก็ยังมีสียอดนิยมดูแลรักษาง่ายเป็น Toyota Altis เครื่อง 1.6G ปี 2016 และปี 2017 มีให้เลือกมากมายหลายคัน สนใจรีบมาเลยนะคะ สำหรับลูกค้าคนใดที่อยากจะได้ส่วนลดสำหรับรถที่น้องแป๊บมารีวิววันนี้ เพียงคุณลูกค้าโทรหาน้องแป๊บที่เบอร์
0611786999
รีบโทรมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณจะได้ส่วนลดก่อนใครๆมูลค่ากว่า 5,000 บาท